สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนเวลากลับไป สู่โลกของแสงและเงา เสียงและความเงียบ สีสันของการแต่งหน้า กับศิลปะที่ถูกเรียกว่า งิ้ว หรืออุปรากรจีน เพื่อไปรู้จักกับชายผู้หนึ่ง ที่เลือกใช้ชีวิตในร่างของผู้หญิงบนเวที เพื่อพูดแทนประชาชนทั้งแผ่นดิน ในวันที่ไม่อาจเอ่ยถ้อยคำใด ชื่อของเขาคือ เหมยหลานฟาง ในค่ำคืนของฤดูใบไม้ร่วง ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหนือบ้านหลังเล็ก ในย่านหนานจือซื่อของกรุงปักกิ่ง พระจันทร์กลมโตลอยขึ้นเหนือหลังคาบ้านดินสีซีด เป็นคืนที่เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น ชื่อของเขาคือ เหมยหลานฟาง ชื่อหลานฟางแปลว่ากล้วยไม้หอม บ้านของเขาเป็นตระกูลนักแสดงงิ้ว บรรพบุรุษเป็นศิลปินที่เคยขึ้นแสดงในวังหลวง แต่ในยุคนั้น จักรวรรดิชิงกำลังล่มสลาย ความรุ่งเรืองในอดีตกลายเป็นเงาอันเงียบงัน บิดาของเขาเหมยฉี นักแสดงชื่อดังในอดีต เสียชีวิตตอนที่หลานฟางอายุเพียงสามปี แม่ของเขาต้องพาลูกชายไปอาศัยอยู่กับลุง กลางย่านครอบครัวยากจนของเมืองหลวงที่กำลังไร้ศูนย์กลาง บ้านของลุงของเขาคืออดีตศิลปิน ชื่อว่าเหมยจงเฉิง ผู้เป็นนักแสดงงิ้วที่มีชื่อเสียงในบทของซิ่งหรือบทชายหนุ่ม ตอนนี้กลายเป็นคนเงียบขรึมที่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการนั่งขัดรองเท้า แต่ทุกค่ำเขาจะฝึกลีลามือในอากาศ ราวกับกำลังอยู่บนเวที เด็กชายเหมยหลานฟางมองดูการเคลื่อนไหวนั้นอย่างหลงไหล เงามือในแสงไฟตะเกียง ดูเหมือนนก เหมือนปลา เหมือนสายลม และเมื่อถามว่านั่นคืออะไร ลุงจะตอบว่าท่ารำบทหญิงที่ไม่มีเสียง เขายังไม่เข้าใจ แต่หัวใจเล็กๆ ก็สั่นไหวจากอะไรบางอย่างที่ยังไม่แน่ใจ โลกของงิ้วปักกิ่งไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือศิลปะที่หลอมรวมศาสตร์ต่างๆไว้ด้วยกัน ดนตรี การขับร้อง กายภาพ ศิลปะการต่อสู้ และบทกวี ชุดนักแสดงที่แต่งแต้มด้วยสัญลักษณ์ สีหน้าที่บ่งบอกคุณธรรมและนิสัยของตัวละคร สีแดงคือความซื่อสัตย์ สีขาวคือความเล่ห์เพทุบาย สีดำคือความกล้าหาญ สีทองกับสีเงินสำหรับเทพและปีศาจ แต่ที่สูงสุดในงิ้วคือบทผู้หญิงที่เรียกกันว่าตาล ในยุคนั้นผู้หญิงจริงไม่ได้รับอนุญาตให้แสดง เด็กผู้ชายต้องเรียนรู้การเป็นผู้หญิงด้วยความแม่นยำเท่ากับการเป็นนักรบ เมื่ออายุ แปด ปี ลุงของเขาตัดสินใจพาไปฝากเรียนกับอาจารย์หวังยู่ชิง ผู้เป็นศิลปินงิ้วสายเข้มงวด การฝึกวันแรกเริ่มต้น ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีท่ารำ อาจารย์ให้เขายืน ยืนโดยให้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปที่ขา มือแนบลำตัว ปลายนิ้ววางในมุมเฉพาะ คางยกเล็กน้อย หัวใจต้องนิ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นสองชั่วโมง ขาเด็กชายสั่น น้ำตาไหล แต่ไม่กล้าล้ม เพราะการยืนคือพื้นฐานของความมั่นคง และความนิ่งคือจิตวิญญาณของงิ้ว หลังจากยืนได้ เขาถูกฝึกให้เดินแบบผู้หญิง ในงิ้ว บทผู้หญิงต้องเดินด้วยปลายเท้า ฝ่าเท้าไม่แตะพื้น ไหล่ตั้งตรง มือกรีดกราย ก้าวเดินเหมือนดอกไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ การฝึกเดินแบบนี้ทำให้เท้าของเขาพอง ต้องพันผ้าทุกคืนเพื่อให้เรียวสวย เขาถูกสอนว่ามือไม่ใช่มือ แต่คือภาษากวี ตาไม่ใช่ตา แต่คือจิตใจของตัวละคร เสียงของงิ้วไม่ได้มาจากลำคอ แต่มาจากท้อง อก และพลังลมหายใจ เหมยหลานฟางฝึกร้องตอนตีสี่ กลางอากาศหนาวจัดในฤดูหนาว ต้องยืนแช่เท้าในน้ำเย็น เพื่อฝึกควบคุมเสียงภายใต้แรงต้าน อาจารย์บอกว่าเสียงต้องไม่ใช่เพียงเสียง แต่ต้องเป็นความรู้สึกที่แทรกอยู่ในทุกพยางค์ เมื่ออายุ สิบเอ็ด ปี เขาได้ขึ้นเวทีจริงครั้งแรก ในโรงงิ้วเล็กๆ เขตชานเมือง เขาแสดงบทผู้หญิงที่เสียใจต่อสามี เขารำ เขาร้อง เขานิ่งอย่างงดงาม แต่ผู้ชมกลับนิ่งเฉย ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงชม เหมยหลานฟางนั่งอยู่หลังเวทีด้วยความเสียใจ อาจารย์มาแตะไหล่แล้วพูดว่า พวกเขานิ่ง เพราะกำลังฟังอยู่ จดจำไว้ การแสดงไม่ใช่เพื่อเสียงดัง แต่เพื่อเสียงในใจของคนดู และเขาก็จำคืนนั้นไปตลอดชีวิต เมื่ออายุ สิบสาม ปี เขาเริ่มได้รับบทเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะบทหวังเจาจิน หญิงงามผู้ยอมแต่งงานกับชนเผ่าซ่งหนู เพื่อรักษาสันติภาพระหว่างเผ่าและแผ่นดินจีน บทนี้ต้องการความสง่างาม ความเด็ดเดี่ยว และความเศร้าในเวลาเดียวกัน เหมยหลานฟางแสดงบทนี้จนหลายคนเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงจริงๆบนเวที เขาไม่ตอบโต้เสียงซุบซิบนินทาว่าผิดเพศ เขาเพียงฝึกต่อไปและพูดเพียงว่าฉันไม่ได้เป็นหญิง แต่ฉันเคารพความงามของหญิง และฉันแสดงเพื่อสะท้อนความกล้าหาญของผู้หญิง ต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบ กรุงปักกิ่งกำลังสั่นสะเทือน ราชวงศ์ชิง ล่มสลาย และโลกเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐ แต่สำหรับศิลปินงิ้ว มันไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนชื่อประเทศ มันคือการสั่นคลอนรากฐานทางศิลปะ งิ้วกลายเป็นสิ่งที่คนหนุ่มสาวหัวสมัยใหม่ มองว่าล้าหลัง ว่ากันว่าศิลปะนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวโบราณ บทพูดเว่นเว้อไม่จริง และผู้ชายแต่งเป็นหญิง คือความย้อนยุคที่ไม่น่าชื่นชม เหมยหลานฟางกำลังยืนอยู่ท่ามกลางกระแส เขาอายุ ยี่สิบ ปีต้นๆ แต่ชื่อเสียงของเขาเริ่มขยายวงกว้าง ชนชั้นกลางในเมืองยังแห่แหนมาดู แต่กลุ่มนักปฏิรูปเริ่มตั้งคำถาม ในวันที่ประเทศกำลังหาอัตลักษณ์ใหม่ งิ้วควรอยู่ตรงไหน เขาไม่ตอบคำถามนี้ด้วยถ้อยคำ แต่เลือกตอบด้วยการปรับปรุงงิ้ว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหมยหลานฟางเริ่มทดลองสร้างรูปแบบใหม่ของงิ้วผู้หญิง เขาไม่ได้เปลี่ยนการแต่งหน้า ไม่ทิ้งท่วงท่าดังเดิม แต่ปรับเรื่องราวให้เข้ากับยุคสมัย เขานำเรื่องฟ่งหวงหรือนกฟีนิกซ์มาตีความใหม่ แทนที่จะเป็นเทพหญิงผู้ยอมพลีกาย เขาแสดงให้เห็นความเข้มแข็งในหัวใจ ที่สามารถประคองครอบครัว ฝ่าฟันโชคชะตา โดยไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาช่วย ชุดของเขาถูกออกแบบใหม่ มีเส้นสายที่คมขึ้น สีที่กลมกลืนมากขึ้น การเคลื่อนไหวบนเวที แม้จะยังเบาและพริ้ว แต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยวมากขึ้น แม้ไม่เอ่ยคำ แต่ทุกก้าวของเขาบอกว่า หญิงในงิ้วไม่ใช่ภาพของความอ่อนแออีกต่อไป เขาไม่ได้เปลี่ยนงิ้ว แต่เปลี่ยนความรู้สึกของคนที่ดูงิ้ว ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มีจดหมายฉบับหนึ่งมาถึงโรงงิ้วที่เหมยหลานฟางประจำอยู่ จ่าหน้าซองจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผู้ส่งคือสมาคมศิลปะญี่ปุ่น เชิญเขาไปแสดงโชว์พิเศษในโตเกียว ในงานนิทรรศการวัฒนธรรมระหว่างประเทศ เพื่อแสดงให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักงิ้วจีน มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาจะต้องข้ามทะเล เขานิ่งเงียบอยู่หลายวัน บางคนในคณะเตือนว่าญี่ปุ่นไม่เข้าใจงิ้ว บางคนกังวลว่าการเป็นชายแต่งหญิงอาจถูกเยาะเย้ย แต่เขากลับพูดเบาๆว่า ถ้าเราไม่กล้าก้าวออกจากเวทีเดิม วันหนึ่งงิ้วจะไม่มีที่ยืน ในที่สุดเขาตอบรับคำเชิญ ฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหมยหลานฟางและคณะเดินทางถึงญี่ปุ่น มีคนญี่ปุ่นหลายร้อยคนมาต้อนรับที่ท่าเรือ เขาสวมเสื้อคลุมยาวสีคราม เดินด้วยความสงบ แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม พวกเขาจะเข้าใจงิ้วหรือไม่ วันแสดงมาถึงโรงละครถูกปรับเป็นเวทีงิ้วจีน เขาแสดงเรื่องซือจี้ หญิงสาวผู้ถูกจับเป็นเชลยในสงคราม แต่ยังคงรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ตอนจบของการแสดงไม่มีเสียงใดดังขึ้น เงียบงันจนน่าหวาดหวั่น แต่แล้วผู้ชมญี่ปุ่นก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับก้มหัวให้เขา และเสียงปรบมือก็ดังกึกก้อง เป็นครั้งแรกที่ศิลปินงิ้วได้รับการ Standing Ovation ในต่างแดน เมื่อข่าวการแสดงของเขาในญี่ปุ่นแพร่กระจาย คำเชิญจากอเมริกาก็ตามมา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์ก เชิญเหมยหลานฟางไปแสดงและบรรยายเกี่ยวกับศิลปะงิ้วจีน ภายใต้โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมโลก การไปอเมริกาแตกต่างจากญี่ปุ่นสิ้นเชิง ในขณะที่ญี่ปุ่นยังมีวัฒนธรรมตะวันออกที่คล้ายกัน อเมริกานั้นเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ มีบทความหลายฉบับถามว่า ทำไมผู้ชายจีนต้องแต่งเป็นผู้หญิง ทำไมต้องร้องเสียงสูงแบบแหลม และมันคือละครหรือการเสียดสี เขาเตรียมตัวอย่างละเอียด ซ้อมท่า แปลคำอธิบายแต่ละฉาก และเลือกแสดงสามเรื่องหลัก บทหญิงผู้ภักดี บทหญิงในความรัก และบทหญิงผู้กล้าหาญที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา การแสดงจัดขึ้นในโรงละคร ผู้ชมคือบรรณาธิการ นักข่าว ศิลปิน และนักวิชาการ เมื่อม่านเปิด หญิงสาวในชุดจีนงดงาม ยืนอยู่กลางเวที ไม่มีใครคิดว่าคือชายคนหนึ่ง เหมยหลานฟาง ขยับมือเบาๆ เริ่มรำช้าๆ เสียงเครื่องดนตรีจีน บรรเลงโอบล้อมห้อง และเมื่อเขาเริ่มร้อง ทั้งห้องเงียบ เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่ผู้ชมร้องไห้ หลังการแสดงจบ มีนักวิจารณ์ชาวอเมริกันคนหนึ่งเขียนว่า เราฟังภาษาที่เราไม่เข้าใจ แต่เรารู้ว่าเขาร้องถึงอะไร งิ้วของจีนคือบทกวีที่ทุกคนเข้าใจได้ด้วยหัวใจ การแสดงในอเมริกากลายเป็นความสำเร็จระดับโลก ชื่อของเหมยหลานฟางถูกกล่าวถึงในวารสารศิลปะของยุโรป นักแสดงฝั่งตะวันตกเริ่มศึกษาท่ารำของเขา ผู้กำกับละครเริ่มสนใจการใช้ท่าทางแทนคำพูด เขาไม่ได้เพียงแค่พาศิลปะงิ้วไปต่างแดน แต่เปลี่ยนมุมมองของโลกต่อการแสดงแบบเงียบแต่ลึก ทว่าเสียงปรบมือในต่างประเทศก็ไม่อาจกลบเสียงพายุของบ้านเกิด ประเทศจีนกำลังเข้าสู่ความวุ่นวาย การเมือง สงคราม และความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาท้าทายเขาในรูปแบบใหม่ ฤดูร้อน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเอ็ด ในขณะที่เหมยหลานฟางเพิ่งเดินทางกลับจากทัวร์อเมริกาและยุโรป แผ่นดินจีนกำลังสั่นสะเทือนด้วยเสียงปืนจากทางเหนือ ญี่ปุ่นเริ่มรุกรานแมนจูเรีย ความตึงเครียดทางการเมืองเริ่มไหลเข้าสู่ชีวิตของศิลปิน งิ้วไม่ได้เป็นเพียงศิลปะอีกต่อไป มันกลายเป็นเครื่องมือของการชักจูง คำว่าวัฒนธรรมเริ่มมีอำนาจหนักทางอำนาจ ผู้มีอำนาจต้องการใช้เวทีงิ้วสื่อสารในสิ่งที่เขียนในแถลงการไม่ได้ เหมยหลานฟางถูกเชิญโดยรัฐบาลหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาลก๊กมินตั๋งและกลุ่มนักปฏิวัติที่กำลังก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน เพื่อแสดงในสิ่งที่พวกเขาต้องการให้คนเชื่อ เขารับรู้สิ่งเหล่านี้ แต่ไม่ตอบรับอย่างเปิดเผย เขากลับพูดคำหนึ่งกับผู้จัดของเขาว่า งิ้วที่ถูกเขียนเพื่ออำนาจไม่ใช่งิ้วอีกต่อไป ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหตุการณ์สะพานมาโคโปโลนำการบุกกรุงปักกิ่งโดยกองทัพญี่ปุ่น เมืองที่เคยเป็นบ้านของงิ้วกลายเป็นเมืองภายใต้การยึดครอง ทหารญี่ปุ่นรู้จักชื่อของเหมยหลานฟาง พวกเขาเคยชมการแสดงของเขาในโตเกียวเมื่อสิบกว่าปีก่อน เขาได้รับจดหมายเชิญให้แสดงอีกครั้งเพื่อเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างสองจักรวรรดิ คำเชิญนั้นไม่ใช่การขอร้อง แต่คือคำสั่งในรูปแบบของคำสุภาพ เหมยหลานฟางนั่งอ่านจดหมายฉบับนั้นนานหลายชั่วโมง ไม่ตอบ ไม่พูด เขาค่อยๆยกกระจกขึ้นมา หยิบมีดโกนเล็กๆ เริ่มโกนหนวดเคราของเขาออกจนหมด จากนั้นเขาหยุดกินอาหาร ไม่ออกจากบ้าน และปล่อยให้ตัวเองป่วยลงทีละน้อย เขาปฏิเสธการแสดงด้วยการปฏิเสธตัวตนบนเวที มีคำกล่าวว่า งิ้วคือเสียงของประชาชน ในเวลานั้นเขาเชื่อว่าการเงียบของเขาคือเสียงที่ดังที่สุด ตลอดระยะเวลา แปด ปีแห่งการยึดครอง เขาไม่ขึ้นเวทีแม้แต่ครั้งเดียว ไม่รับจดหมายเชิญ ไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่แม้แต่จะซ้อมอยู่ในบ้าน คนรอบตัวเริ่มสงสัยว่าเขาเลิกล้มแล้วหรือไม่ แต่เขาตอบคำถามว่า หากฉันร้องเพลงในขณะที่คนอื่นร้องไห้ แล้วฉันจะยังเป็นศิลปินได้อีกหรือ ในช่วงที่ญี่ปุ่นปกครองปักกิ่ง มีเรื่องเล่าว่าเขาจะตื่นขึ้นในยามค่ำ แต่งหน้าในความมืด ใส่ชุดงิ้วของบทหญิงผู้สูญเสียลูกในสงคราม ยืนรำช้าๆ ในห้องแคบ ไม่มีดนตรี ไม่มีแสง ไม่มีคนดู เขาทำสิ่งนั้นเพื่อรักษาหัวใจของงิ้วที่เขารัก ไม่ให้ตายไปพร้อมกับแผ่นดินที่กำลังเจ็บปวด ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด ญี่ปุ่นยอมจำนน กองทัพแดงของจีนและพันธมิตร ร่วมกันปลดปล่อยปักกิ่ง เหมยหลานฟางปรากฏตัวอีกครั้ง เสียงปรบมือที่ดังกว่าทุกครั้งในชีวิตของเขา แต่เขากลับพูดเพียงว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันมีค่าพอหรือไม่ที่ยังได้อยู่บนเวทีนี้ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่เคยทรยศหัวใจของงิ้วเลย แม้แต่วันเดียว เขาเริ่มกลับมาซ้อมอีกครั้ง ร่างกายของเขาอ่อนแรงไปมาก เสียงของเขาไม่สูงเหมือนเดิม แต่ทุกท่าทาง ทุกการยืน ทุกการนิ่ง เต็มไปด้วยพลังของคนที่ผ่านสงครามมา โดยไม่ใช้อาวุธ แต่ใช้ความนิ่ง ปกป้องศิลปะให้รอดจากอำนาจ หลังสงคราม เหมยหลานฟาง เขียนบทงิ้วใหม่ในชื่อฮวามู่หลาน เรื่องของหญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชายเพื่อออกรบแทนพ่อ ในบทนี้เขาแสดงด้วยอารมณ์หญิงที่ไม่จำนนต่อโชคชะตา และไม่ให้เพศมาเป็นกรอบของคุณค่าตนเอง เขานำบทนี้ไปแสดงทั่วประเทศจีน รวมถึงในรัสเซียและอังกฤษ กลายเป็นงิ้วที่ได้รับการยอมรับว่าเปลี่ยนภาพงิ้วหญิงจากผู้เฝ้ารอเป็นผู้ลุกขึ้นยืน เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กรุงปักกิ่งกลับคืนสู่ความสงบชั่วคราว เหมยหลานฟางในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี กลับมายืนอยู่กลางแสงไฟอีกครั้ง หลังจากเก็บงิ้วไว้ในหัวใจมานานถึง แปด ปีเต็ม ในวันที่เขาก้าวขึ้นเวทีอีกครั้ง เสียงเงียบก่อนจะปรบมือ ไม่ใช่เพราะรอการแสดง แต่เพราะทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังมองดูคนที่เลือกจะไม่แสดงในช่วงที่โลกต้องการความเงียบ ผู้คนไม่ได้ร้องไห้เพราะงิ้ว แต่ร้องไห้เพราะความซื่อสัตย์ที่หล่อหลอมให้บทหญิงที่เขาแสดงมาตลอดชีวิต ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า พรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุง ประกาศตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ระบอบราชวงศ์และรัฐบาลเก่าทั้งหมดถูกล้มล้าง จีนเข้าสู่ยุคสังคมนิยม ในยุคนี้วัฒนธรรมเก่าหลายสิ่งถูกตั้งคำถาม รวมถึงงิ้วที่ถูกมองว่าเป็นศิลปะฟุ่มเฟือยของชนชั้นสูง แต่เหมยหลานฟางกลับได้รับเลือกจากรัฐบาลใหม่ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันงิ้วปักกิ่งแห่งชาติ มันคือครั้งแรกในชีวิตที่งิ้วได้รับการยอมรับในระดับรัฐ และเขาคือผู้มีหน้าที่สืบทอด ปรับปรุง และวางรากฐานให้งิ้วกลายเป็นสมบัติของประชาชน เหมยหลานฟางเชื่อว่างิ้วต้องไม่ถูกขังให้อยู่ในโรงละครหรูหรือเวทีเฉพาะกลุ่ม เขาเริ่มจัดงิ้วเคลื่อนที่พานักแสดงออกไปแสดงตามหมู่บ้าน ในโรงเรียน โรงงาน และลานชุมชน เขาเปลี่ยนบทเก่าๆที่คนไม่เข้าใจ ให้กลายเป็นเรื่องราวที่ประชาชนเข้าถึง งิ้วของเขาจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของหญิงวังหรือขุนนาง แต่กลายเป็นเรื่องของหญิงชาวบ้าน หญิงแม่ค้า หญิงที่ฝ่าความลำบาก แต่ยังเปี่ยมศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ เขาจัดเวิร์กช็อปให้เด็กยากจน ได้เรียนงิ้วฟรี เพื่อสร้างนักแสดงรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งเงินหรือสายสัมพันธ์ แต่มีหัวใจและวินัยอย่างแท้จริง มีนักวิจารณ์เคยถามว่าการที่ผู้ชายแต่งหน้าเป็นผู้หญิง มันสื่ออะไร เหมยหลานฟางตอบว่าบนเวทีงิ้ว เราไม่ได้แต่งเพื่อเลียนแบบ แต่เพื่อถ่ายทอดสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เราทุกคนต่างมีความอ่อนโยน มีความกลัว มีความหวัง และงิ้วหญิง คือกระจกที่สะท้อนความงามนั้นออกมา การแต่งหน้าของเขาไม่ได้ทำให้ผู้ชมเห็นผู้หญิง แต่มองเห็นใจของคนที่เปล่งประกายในตัวละคร หลังปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหมยหลานฟางค่อยๆหันมาสอนมากขึ้น เขาก่อตั้งโรงเรียนงิ้วหญิงแห่งแรกของจีน เขารับเด็กชายที่อยากเรียนบทหญิง ซึ่งแต่ก่อนมักถูกหัวเราะเยาะ แต่เขาสอนว่าบทหญิงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือศิลปะของความเข้าใจ เขาให้ความสำคัญกับการวางรากฐาน ฝึกเด็กๆ ให้มีวินัยมากกว่าความดัง และสอนว่าการเป็นศิลปินไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่ความจริงใจที่มอบให้ผู้ชม ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สุขภาพของเขาเริ่มอ่อนแรง เขาไม่สามารถร้องเสียงสูงได้ แต่ยังคงสอนและนั่งชมการฝึกซ้อมของลูกศิษย์อย่างไม่ขาด เขาเขียนบทงิ้วใหม่ เรื่อง หยูจี้ เรื่องราวของหญิงสาวที่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพื่อไม่เป็นภาระให้กับชายที่เธอรัก บทนี้เขาไม่เคยแสดง แต่เขียนให้คนรุ่นหลังได้อ่านและแสดงต่อไป เหมยหลานฟางถึงแก่กรรมในวันที่ แปด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กรุงปักกิ่ง ขณะที่มีอายุ หกสิบหก ปี ทั่วทั้งประเทศจีนไว้ทุกข์ให้เขา เพื่อเป็นเกียรติให้ผู้ชายที่ทำให้งิ้วกลายเป็นภาษาของหัวใจ หลุมศพของเขาอยู่ในปักกิ่ง มีหินสลักคำว่า ศิลปินผู้ไม่เคยทรยศต่อเวที ในสายตาของเหมยหลานฟาง งิ้วปักกิ่งไม่ใช่การแสดงเพื่อความบันเทิง แต่มันคือภาษาอีกภาษาที่ไม่ต้องอาศัยคำพูด แต่พูดด้วยจังหวะ ท่วงท่า และเสียงสะท้อนในหัวใจ เขาเคยเปรียบงิ้วไว้ว่า งิ้วไม่ใช่ภาพสะท้อนชีวิตจริง แต่มันคือภาพสะท้อนความรู้สึกที่ลึกที่สุดในชีวิตมนุษย์ งิ้วปักกิ่งไม่ใช่การแสดงยืดยาวแบบภาพยนตร์ แต่มันเป็นศิลปะของการกลั่น กลั่นทุกสิ่งให้เหลือเฉพาะที่จำเป็น เหมยหลานฟางสอนลูกศิษย์ว่า หนึ่งก้าวต้องแทนหนึ่งปี หนึ่งสายตาต้องแทนหนึ่งชีวิต โครงสร้างของงิ้วจีนมีสี่องค์ประกอบหลัก คือร้อง พูด แสดงท่าทาง และการต่อสู้ แต่ในบทหญิงแบบตาล น้ำหนักจะอยู่ที่การร้องและการแสดง เขามักใช้ท่าเดียวเพื่อแทนความเศร้า ความคิดถึง ด้วยการเปลี่ยนเพียงจังหวะของมือหรือการหันช้าๆ เสียงร้องงิ้วของหญิงไม่ใช่เสียงที่ดังแบบนักร้องโอเปร่า แต่มันคือเสียงที่ลอยอยู่ในอากาศ เหมือนแสงพระจันทร์ที่ผ่านม่านบางๆ เหมยหลานฟางฝึกเสียงทุกวันด้วยการเปล่งคำเดียวซ้ำๆ แต่ปรับระดับน้ำเสียงทีละน้อย เขาเชื่อว่าเสียงที่ดีต้องเหมือนลมหายใจของตัวละคร บทที่เขาร้องบ่อยที่สุดคือบทในเรื่องของปาอี้เจ๋อ หญิงสาวที่พร่ำเพลอถึงชายที่ไม่กลับมา ไม่มีคำว่ารักสักคำเดียวในบท แต่ทุกเสียงสะท้อนถึงความรักทั้งหมดของตัวละคร งิ้วไม่ใช้มือเพื่อความสวย แต่มือคือคำพูด และในบทหญิง มือคือลมหายใจ เหมยหลานฟางออกแบบท่ามือขึ้นเองหลายแบบ เช่น มือที่กำช้าๆ แล้วคลายเพื่อแสดงความอดทนที่กำลังจะหลุดไป มือที่ไล่นิ้วไปตามชายเสื้อ เพื่อบอกว่าฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน การแต่งหน้าของงิ้วไม่ใช่เพื่อความงาม แต่เพื่อสร้างตัวตนใหม่ หน้าของเหมยหลานฟางในบทหญิง ไม่ได้ทำให้เขาเหมือนหญิง แต่มันทำให้เขากลายเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวละครอย่างแท้จริง คิ้วของเขาโค้งบางเฉียบ ตาแต้มด้วยสีดำยาว ปากเล็กและแดง แต่ทุกเส้นที่วาดต้องสัมพันธ์กับบุคลิกของตัวละคร หากเป็นหญิงขี้อาย ปากต้องเล็กและซีด หากเป็นหญิงนักรบ คิ้วจะเฉียงและตาแหลมคม เหมยหลานฟางกล่าวว่า หน้าฉันไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ใจฉันคือสิ่งที่เปลี่ยน เมื่อแต่งหน้านั้นลงไป เครื่องแต่งกายในงิ้วมีน้ำหนักมาก แต่ต้องขยับได้เบา เหมยหลานฟางให้ความสำคัญกับเสียงของผ้า ทุกครั้งที่ชุดพลิ้ว ทุกครั้งที่แขนเสื้อเคลื่อน มันต้องเสริมอารมณ์ ไม่ใช่บดบัง เหมยหลานฟางออกแบบชุดใหม่ ให้น้ำหนักมีความสมดุล เพื่อให้ผู้แสดงควบคุมการเคลื่อนไหวได้ โดยเฉพาะปลายแขนที่เรียกว่าซุยซิ่ว ผ้าสีขาวที่ยาวออกจากแขนเสื้อ ใช้ในการแสดงอารมณ์ เช่นการตบหน้าเบาๆ เมื่อเศร้าโศก หรือสะบัดแรงเมื่อโกรธ เมื่อจีนเริ่มเปิดประเทศ วัฒนธรรมตะวันตกหลั่งไหล คนรุ่นใหม่หันไปหาภาพยนตร์ เพลงป๊อป และแฟชั่น งิ้วถูกมองว่าเชยและช้าเกินไปสำหรับยุคสมัย เหมยหลานฟางสอนลูกศิษย์เสมอให้เข้าใจสิ่งที่ช้า และพูดว่าในวันที่โลกวิ่งเร็ว อาจต้องมีใครสักคนยืนนิ่ง เพื่อให้คนอื่นได้พักใจ เข้าสู่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบ ในขณะที่ประเทศจีนกำลังเร่งรุดเข้าสู่การพัฒนาแบบอุตสาหกรรม สังคมใหม่เริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ และวรรณกรรมแนวปฏิวัติกลายเป็นกระแสหลักของประชาชน เสียงของงิ้วเริ่มแผ่วลงในหูของคนเมือง โรงงิ้วในปักกิ่งหลายแห่งปิดตัว ผู้ชมหันไปหาสิ่งใหม่ที่เข้าใจง่ายและเร็วกว่า แต่ท่ามกลางความเงียบนั้น มีชายคนหนึ่งที่ยังคงเดินขึ้นบันไดไม้ของโรงงิ้วทุกวัน เหมยหลานฟางในวัยหกสิบต้นๆ ยังคงแต่งหน้า ซ้อมรำ พูดบทงิ้วด้วยเสียงแผ่วเบา แม้ไม่มีการแสดงในวันนั้น เขาเชื่อว่าต่อให้ไม่มีผู้ชม งิ้วก็ต้องฝึก เพราะงิ้วไม่ใช่ศิลปะเพื่อคนดู แต่มันคือศิลปะเพื่อรักษาใจศิลปิน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เหมยหลานฟางถูกเชิญให้ถ่ายภาพพอร์เทรตอย่างเป็นทางการ เพื่อใช้ในนิทรรศการระดับชาติ เขาสวมชุดงิ้วเต็มยศแต่ไม่ยิ้ม หลายคนสงสัยว่าทำไมภาพของเขาถึงเงียบขรึม แต่ผู้ที่รู้จักตัวตนต่างบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาเป็น เพราะสำหรับเหมยหลานฟาง ความนิ่งไม่ใช่การเงียบเฉย แต่มันคือภาษาของการรับฟัง คือความเคารพ คือวิธีหนึ่งในการพูดโดยไม่ต้องพูด แม้เขาจะเป็นศิลปินงิ้ว แต่เขาเปิดใจกว้างต่อศิลปะแขนงอื่นๆ เขาเคยคุยกับจิตรกรเอก ชี่ไปซือ เรื่องจังหวะในลายเส้น หรือสนทนากับนักเขียน หลู่ซิน เรื่องการบอกความจริงในโลกที่ไม่มีใครอยากฟัง ความถ่อมตนของเขาทำให้ทุกคนเคารพ ไม่อวด ไม่สั่งสอน ฟังมาก พูดน้อย และมักมีคำถามเพื่อพูดคุยกับคนอื่นๆ ในยุคที่แนวคิดเรื่องเพศยังเคร่งครัด เหมยหลานฟางคือนักแสดงชายที่ตลอดชีวิตแต่งหน้าและสวมบทผู้หญิง เขาไม่เคยพูดว่าตนเองเป็นผู้หญิง แต่ไม่เคยปฏิเสธความเป็นชาย เขาพูดอย่างสงบว่าสิ่งที่อยู่บนเวทีเป็นเพียงบทบาท ส่วนสิ่งที่อยู่ในใจคือความจริง เขามีภรรยาและลูกหลายคน ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเรียบง่าย ลูกศิษย์เคยเล่าว่าเขาชอบดื่มชา อ่านหนังสือ และฟังเสียงนกร้องยามเช้า ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เขาได้รับเชิญจากรัฐบาลสหภาพโซเวียต ไปเยือนกรุงมอสโกเพื่อแสดงงิ้วและบรรยายเรื่องวัฒนธรรมจีน นี่เป็นการเดินทางต่างประเทศครั้งสุดท้ายของเขา ในหอประชุมใหญ่ของมอสโก ผู้ชมหลายพันคนลุกขึ้นยืน เมื่องิ้วจีนเริ่มบรรเลง เขาสวมบทหญิงชราที่นั่งทอผ้ารอสามีจากสงคราม ไม่มีใครในห้องฟังภาษาจีนออก แต่ผู้ชมกลับน้ำตาซึมเมื่อการแสดงจบ นักแสดงบัลเล่ต์คนหนึ่งเดินเข้ามากอดเขา แล้วพูดว่าฉันไม่เข้าใจคำพูดของคุณ แต่ฉันเข้าใจทุกท่าทางของคุณ นั่นคือสิ่งที่เหมยหลานฟางต้องการที่สุด การที่งิ้วพูดด้วยหัวใจไม่ใช่ภาษา หลังจากการเดินทางกลับ สุขภาพของเขาทรุดลงอย่างช้าๆ เขายังคงมาดูการฝึกลูกศิษย์ บางครั้งนั่งมองเวทีว่างๆอยู่นาน โดยไม่พูดอะไร วันหนึ่งลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงมองเวทีแบบนั้น เหมยหลานฟางตอบว่าฉันกำลังมองรอยเท้าของฉันว่ามันเหลืออะไรไว้บนไม้กระดานเหล่านั้นบ้าง เขาถึงแก่กรรมในวันที่ แปด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เวทีที่เขาเคยยืนยังไม่เคยมืดลง เหมยหลานฟางจากไปด้วยโรคหัวใจ ข่าวการเสียชีวิตของเขาถูกประกาศอย่างเป็นทางการ หลังการเสียชีวิต โรงเรียนงิ้วหลายแห่งนำหลักสูตรของเขาไปศึกษา ท่วงท่าที่เขาคิดค้น การเดิน การกรีดกราย การใช้มือ ถูกจัดระบบในตำรา คณะงิ้วหลายแห่ง ถือเหมยหลานฟางเป็นต้นแบบ ทั้งในแง่ของการแสดง การดำรงตน เพราะเขาคือบทหญิงที่ไม่ได้แสดงเพียงความงาม แต่คือผู้หญิงที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเงียบ เหมยหลานฟางเปลี่ยนภาพของงิ้วจากสิ่งล้าสมัยให้กลายเป็นภาษาแห่งหัวใจ จากละครกลายเป็นศิลปะเพื่อการเยียวยา หลายปีต่อมามีคนสัมภาษณ์ลูกชายของเขา ถามว่าอะไรคือบทเรียนที่พ่อของคุณสอนโดยไม่ต้องพูด ลูกชายของเหมยหลานฟางตอบว่า พ่อไม่เคยสอนด้วยคำพูด แต่สอนด้วยการมีอยู่ของเขา เขาไม่เคยสั่งให้เรารักศิลปะ แต่ทำให้เรารู้ว่าศิลปะคือสิ่งที่รักษาคนได้ ในวันที่โลกไม่เข้าใจเรา งิ้วปักกิ่งยังคงอยู่ในประเทศจีนมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีผู้ชมลดลง แม้จะไม่ใช่ศิลปินกระแสหลัก แต่บนเวทีเล็กๆ ในโรงละครเงียบๆ ยังมีคนฝึกเดิน ฝึกร้อง ฝึกรำ เหมือนที่เหมยหลานฟางเคยทำ คืนนี้เราอยู่กับเรื่องราวของเหมยหลานฟางนะครับ เป็นเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ชีวิตของเหมยหลานฟางคือนักต่อสู้ คือครู คือนักอนุรักษ์ และสุดท้ายคือสิ่งที่โลกต้องจดจำ วันนี้เรื่องราวของออกแบบความสุขกับ Good Night Story จบลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ในตอนหน้า ผมกับเหมยหลานฟางต้องลาไปก่อน Good Night ครับ